สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับผู้ปกครองนะครับต่างพาบุตรหลานออกมาเลือกซื้อหาชุดนักเรียนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่ราคาของเสื้อผ้าครับและเครื่องแต่งกายก็ยังไม่ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดโดยยังคงราคาเท่ากับปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ในช่วงนี้ถือเป็นช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายของการเปิดภาคเรียนซึ่งตามร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในตัวเมืองจันทบุรีก็ยังคงมีพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเลือกซื้อเลือกหาอุปกรณ์การเรียนโดยเฉพาะชุดนักเรียนรองเท้ากันอย่างคึกคักก่อนที่จะเปิดภาคเรียนปีที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลางเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งเจ้าของร้านจำหน่ายชุดนักเรียนภายในตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรีเปิดเผยว่าสำหรับบรรยากาศการจำหน่ายชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนภายในร้านถือว่ามีความคึกคักเนื่องจากพ่อแม่ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานออกมาเลือกซื้อชุดนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนโดยในส่วนของราคาชุดนักเรียนในปีนี้ยังจำหน่ายชุดในราคาเท่าเดิมคือเสื้อนักเรียนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทส่วนกางเกงนักเรียนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละสองร้อยสี่สิบห้าบาทซึ่งยังคงเป็นราคาสินค้าที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา สำหรับการเลือกซื้อเลือกหาชุดนักเรียนพบว่าส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะเลือกซื้อเครื่องแบบนักเรียนเฉลี่ยคนละ สองถึงสาม ชุดขณะที่เจ้าของร้านชุดนักเรียนก็ได้จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเช่นซื้อรองเท้าแถมถุงเท้าซื้อชุดนักเรียนแถมอุปกรณ์การเรียนเพื่อดึงดูดผู้ปกครองเข้ามาซื้อชุดนักเรียนมากขึ้นอีกด้วย
ก็เท่ากับปีที่แล้วครับ ไม่ไม่ขึ้นไม่ลงเอ่อก็ปกติครับพอๆกับปีที่แล้ว ปีนี้ก็ไม่ตกเท่าไหร่เอ่อปีนี้ใช่ไหมครับ ปีนี้เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วแต่ไม่มากไม่มากเท่าไหร่ ก็คือเหมือนกับเอ่อเงินสนับสนุนโรงเรียนอ่ะเขาออกเร็วพอออกเร็วปุ๊บผู้ปกครองเขาก็มาใช้จ่ายเร็ว เอ่อก็ปกติครับก็ซื้อรองเท้าแถมถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยชุดนักเรียนก็ถ้าเกิดซื้อหลายชุดก็มีแถมอย่างอื่นให้แถมพวกเอ่อเครื่องเขียนบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับ